สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องวันวาน Channel นะคะ วันนี้เรามาพักผ่อนนะคะ ที่ภูนางฟ้านะคะ อยู่ที่เขายายเที่ยงนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ที่สีคิ้ว เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะคะ
โอเค ไป เอาเธอเอากล้องใหญ่ไปถ่าย ถ่ายเลย เดี๋ยวฉันไปเลือกเอง
อืมเพราะอันนี้ลม
<laughs>
เอาอีกตอน วิวโอ้โห
โอ้ยจะกลัวอะไร
เยอะ กลัวนะ
เดี๋ยวจะสาวถ่ายรูปก่อนนะครับผม ส่วนด้านบนก็จะเป็น อ่า ร้านกาแฟใช่ไหม คงจะเป็นร้านกาแฟนะครับ พวกน้ำพวกกาแฟก็ อร่อยนะครับ ก็จะมี จุดถ่ายรูปนะครับ จุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย แล้วเขาก็กำลัง จะต่อเติมนะครับ ฝั่งนู้นก็กำลังจะต่อเติม นะ จุดถ่ายรูปข้างบนก็มีตรงนั้นนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศดีมากนะครับตอนนี้ ถึงจะมีแดดแต่ว่าลมนะครับ ลมเย็นนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขา นะครับ ส่วนอีกฝั่ง คือเราต้องไปที่พัก อ่า บ่ายสองนะครับ ทางรีสอร์ทให้เราเข้าพักตอนบ่ายสองนะ พอไปถึงรีสอร์ทเดี๋ยวจะรีวิวรีสอร์ทให้นะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจไปเที่ยวนะครับผม และณตอนนี้เราก็อยู่เขายายเที่ยง เดี๋ยวให้เวลาสาวๆก็ถ่ายรูปก่อน เอาเลยเราจะไปตรงไอ้ทุ่งกังหันไหม
ทุ่งนานไปไหม กลับไปกลับไปปะ
อ่า
นี่นี่นี่อ้อมหัวตรงนี้นะจักหน่อย
อ่า
เอาด้วย
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นชิงช้านะครับถ่ายรูป วิวด้านหลังก็จะเป็นภูเขา วิวสวยนะ วิวสวยมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จะไป อีกจุดหนึ่งก็คือทุ่งกังหันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ทุ่งกังหันเลยนะครับผม แล้วก็ จะให้ปั่นจักรยานนะครับ กับ ใครที่ ไม่ชอบจักรยานก็ เดินมาได้นะ แต่ว่ามันไกลหน่อย ฮะ อะไรครับเนี่ย ว่า เฮ้ยเสื้อเสื้อเสื้อเมื่อกี้เมื่อวาน อันนี้วันใหม่ <laughs> แสดงว่าพวกเราไม่ได้อาบน้ำตัวนี้ใส่ชุดเดิม <laughs> โอ้ สวยมากนะครับ บรรยากาศดีมาก มีแดดนะครับ แต่ว่าไม่ร้อนนะครับ ลมเย็นนะ โอ้ย ไม่มีใครลงไปเก็บให้นะ อันนี้มาซ้อมถ่ายพีก่อนนะครับ มันต้อง เอ่อ อ้อมต้องอยู่ฝั่งโน้น ใช่แล้วให้ลมมันพัดไอ้เขาเรียกว่าอะไร เออ นั่นแหละ ลมมันแรงไง อุ้ย หมวกหล่นหมวกหล่นไม่เป็นไรครับ ได้เก็บให้ครับ ครับ แอมแอม ลงกระเป๋างี้ เออ แอมลงกระเป๋าวิธีลงกระเป๋าให้เอานิ้ว นิ้วออกมาอย่างงี้ก็ได้ เออ อย่างนั้นแหละ เออ เออ อย่างนั้นก็ได้ เออ อย่างนั้นแหละ อ่ะทีนี้นั่ง อ่านั่ง เออไม่ขาดหรอก ไม่นั่งตัวเนี้ย อ้อม เออ นั่งข้างบนเนี้ย อืม โอ้โหลมแรงจริงๆไม่ร้อนไม่ร้อน อุ้ยสั่นเลยนะนี่ ลมแรงถือกล้องยังสั่นอ่ะ
ได้แล้ว ไม่ไม่
อี บรรยากาศดีมาก น่านอนน่านอนดิ <laughs> การนำการตามสุดยอด <laughs> เอ้ย มาฝั่งนี้ยังว่าติดหญ้านะ ไปฝั่งโน้นน่ะ วันนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะนี่ อ่ะแล้วจะถ่ายพีกันตอนไหนนี่ ถ่ายพีกันตอนไหน ถ่ายในสตูก็ได้ อืม เก็บพุงไม่ค่อยอยู่ มันเลยแปดโมงเช้าแล้วนะนี่ ไม่ยืนตรงแท้ เดี๋ยวให้สาวๆเขาถ่ายรูปก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเจอสถานที่อะไรต่อไป เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม